สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอมาศสุดหล่อครับ
สวัสดีครับอืม
ครับผมวันนี้นะครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการ Smart Lifestyle ทาง ทู ที เอ็น สอง นะครับแล้วก็พบกับเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการตอบโจทย์ชีวิตในเรื่องราวของ
อืม
Anti Aging นะครับ
ใครถามอ่ะ
ก็ต้องบอกก่อนไง
อ่า
นะเพราะทำให้เราดูดีได้นะครับแล้วก็ลดการอักเสบ
ไม่บอกว่าตอบโจทย์ชีวิตได้ใครเป็นคนถามโจทย์เนี้ย
โจทย์นี้เหรอก็เยอะแยะรวมถึงเราถามด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นก็เยอะแยะเราเราก็เคลียร์ได้
อืม เออ เออโอเค อืม เอออ่ะมา
เฮ้ย มานี่ก่อนขอบคุณผู้ที่
มาไหน ต้องเดินไหม
เอื้อ พี่หมอนี่เอาจริงๆเลย
อ่า
นี่ขอบคุณก่อนสถานที่สวยๆอลังการแบบนี้นะครับ
อ่าโอเค ก็อยู่แล้วไงจะต้องมาทำไมก็อยู่ที่นี่แล้ว The Royal Residence เนี่ย
ก็ เป็นอัครสถานต้องขอขอบคุณก่อนนะ
เอออ่ะโอเค
กับกับกับเดี๋ยวต้องขอเอ่ยชื่อคุณเอ๋กับคุณต่อที่เมตตานะครับคือ
อ่า คือใครอ่ะ
owner เลยเนี่ย
เจ้าของอ๋อ
เออเจ้าของ The Royal Residence นะครับที่ให้เกียรติกับเรามาร่วมใช้สถานที่ในการถ่ายทำรายการ
อืม ใช่ ที่ต้องพูดถึงเขาสองเพราะว่าเขาสร้างบ้านเหมือนสร้างให้เราอยู่เอง
วิขนลุกเขาสร้างบ้าน
เออ เหมือนสร้าง
จากจากจากจินตนาการของตัวเอง
เหมือนเราสร้างเองเลย
ใส่ความละเอียดอ่อนเข้าไปนะครับมันเป็นอนูมันเป็นความรู้สึกและตอบโจทย์และเคลียร์จริงๆ
เออ เออใช่ ต้องมาดู อืม
ถ้ามีเวลานะผู้ชมทางบ้านแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะครับอยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์แยกเสนานะครับเป็นอัครสถานที่ตอบโจทย์ชีวิตจริงๆมันเป็นที่สุดของที่สุดและที่สุดในชีวิตกับ The Royal Residence หรือเข้าไปหาใน
ต้องมาดูเอง อืม เออใช่ เออ
Google ก็ได้จะเจอ The Royal Residence เกษตรนวมินทร์นะครับคุณจะเห็นความอลังการของหมู่บ้านตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่นะครับตอนนี้นะครับเรามีเรื่องราวของการตอบโจทย์เรื่องภาวะหนึ่งเขาเรียกว่าน้ำหนักเกินนะครับทำให้ไขมันที่สะสมเนี่ย
ใช่ อืม อืม อ่า อืม อืม
มันเพิ่มพูนนะครับมันเยอะขึ้นนะครับแล้วมันก็ทำให้ไขมันสะสมนอกเส้นเลือด
อืม อืม อืม
นะครับสะสมตามข้างแก้มนะครับใต้คาง
อืม อืม
ตัวสรีระทั้งทุกอย่าง
อืม
แล้วมันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา
อืม
ทำให้เขาเรียกว่าเมื่อก่อนเราเคยเซลล์แล้วมันก็เปลี่ยน
อืม
ทำให้มันไม่เซลล์ทำให้หาเสื้อผ้าก็ยาก
อืม
ทำให้เดินขึ้นไปตรงไหนก็อึดอัดทำให้เราแน่นทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ happy unhappy จริงๆเราจะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆตรงนี้นะครับพร้อมกับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเรื่องราวของการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีครับครับพี่หมอครับเรื่องราวการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีเนี่ยอยากรู้ว่าจริงๆอ่ะจริงๆแล้วปัญหามาเอาเรื่องปัญหาก่อน
อืม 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 ใช่ อืม อืม
มันมีปัญหาอะไรบ้าง
คือ
ที่เป็นตัวทำให้เกิดน้ำหนักเยอะมาก
คือวันนี้เรามาทบทวนจริงแล้วเราพูดมาหลายรอบนะแต่มาทบทวนเพราะว่าวันนี้เราจะมีโครงการเรียลิตี้
เออ นี่แหละคือประเด็น
เออ เราจะเอาคนที่
อ่า
อ้วนแบบว่า อ้วนแบบว่า ดูแล้วแบบว่า คงจะพูดไง
ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต
ไม่ใช่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งดูแล้วกลุ้มใจว่าจะผอมได้ไหม
โอ้สงสารแกนะแกเป็นหนูหินแล้ว
เออ ใช่คือเรียกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูแล้วกันช่วงหน้า
เออ
นะเรียกว่าอ้วนแล้วแบบว่าเอ๊ะจะมีโอกาสผอมเนี่ยทุกคือที่ทำนี่ยังยังนึกไม่ออกนะว่าแกจะผอมได้ป่ะ
แต่เรามาทำกับแกเนี่ยนะเรามาจัดเรียลิตี้กับแกเนี่ยประมาณให้เวลาประมาณเท่าไหร่พี่หมอ
สามเดือน
สามเดือนเลยนะ
แล้วจะมาพบกับท่านผู้ชมทุกเดือน
มามาเดือนละหนึ่งครั้งดูความเปลี่ยนแปลงของเธอ
เออใช่
เออ
ซึ่ง เดี๋ยวจะไปค้นหาคำตอบกัน
เออ
นะไปพร้อมเราพร้อมผู้ชมกับกับหมอเนี่ยจะไปพร้อมกันเลย
ครับ
แล้วก็สังเกตกับแกไปพร้อมกัน
เออ
นะว่าสามเดือนจะเป็นยังไงบ้าง
หรือท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมาร่วมทำโปรแกรมนี้พร้อมๆกัน
คือเราก็ไม่รู้นะ
อืม
ว่าที่ถ่ายทำเทปนี้ไปแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือจะล้มเหลว
แต่
แต่เราจะพยายามทำเออมีแต่แต่แต่เราทำมาหลายเคสแล้วเออเราทำมาหลายเคสแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จ
เรามีใครหลายคนที่ทำไปแล้วด้วยแต่เราต้องการทำให้เห็นแบบนี้เลย เออ
วันนี้เราก็ทำตั้งแต่ต้นเลยคือเราจะไม่เอาเคสที่ทำแล้ว
เออ
คือเรียกว่าทำแล้วดีแล้วมาเข้าใจว่าแต่ว่าเราเอาแบบว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลลัพธ์คนนี้จะออกหัวหรือจะออกก้อย
เออ เออ
แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นไปพร้อมๆกัน
เพราะว่าทำไมนะ
ซึ่งณวันนี้ที่เราถ่ายทำเขายังอ้วนอยู่
เออ
เราเราไม่รู้ด้วยว่าเขาจะผอมหรือเปล่า
แต่เราจะบอกว่าผู้ชมทางบ้านทำพร้อมกันก็ได้หรือแวะมาที่ Smart Clinic แล้วมาทำโปรแกรมเดี๋ยวให้พี่หมอเล่าก่อนนะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยแล้วก็ปัญหาต้นตอมันคืออะไรบ้างดีกว่า
ทำพร้อมกันไปก็ได้ อ่ะ คืออย่างนี้คนที่น้ำหนักเกินเอาสำรวจนะ
เออ
อ่านั่งสำรวจเอามือจับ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 ซิ
โนเราสลิมเราทำแล้วอ่ะ
โอ้ ใครสลิมแค่ไหนก็ตามนะเอามือบีบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ยังมีเลยแต่มีนิดนึงก็พยายามคุมอยู่
เออ เราก็ฉีดสลายไปแล้วอ่ะ
เออฉีดสลายเอานะมันก็จะมีสะสมแต่เด็กพี่แขนไม่มีเออโชคดีแขนไม่มี
เออ อืม อืม แขนแขนเราเป็นกล้ามเนื้อ
เออคอไม่มีบางคนเนี่ยโอ้โหแขนก็เต็ม
อุ้ยที่คอเรานี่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 
เออนี่หนอกดอกข้างหลัง
เราหง อ๋อหนอกเราไม่มีเร็วโหเป๊ะเลยเห็นไหม
หนอกข้างหลัง สะโพก
โอ้สะโพกเราผู้ชายธรรมดา
เออผู้ชายไม่มีนะ
เออ
วันนี้ถ้ามีสะสมอย่างนี้เนี่ยครับนะก็หลายคนจะรู้อยู่แล้วล่ะใส่เสื้อผ้าอึดอัดทีนี้เนี่ยครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมหลายหลายคนถึงเกิดปัญหาแบบนี้แล้วก็ไม่ลงสักทีหนึ่งนะซึ่งอาละถ้ามันเกิดจากการกินเยอะเรารู้อยู่แล้วล่ะ
อืม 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 อืม
กินเยอะออกกำลังกายน้อยไม่ขยับไม่เคลื่อนไหวร่างกายก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับนะทีนี้หลายคนที่รู้ก็พยายามควบคุมการกินแล้วก็พยายามออกกำลังกายก็ลงดีแต่ถ้าเกิดท่านใดที่พยายามควบคุมการทานแล้ว
อืม ครับ อืม
แล้วก็พยายามปรับพฤติกรรมแล้วออกกำลังแล้ว
อืม
ก็ยังไม่ลงนะดังนั้นแล้วนี่นะครับต้องสังวรไว้ก่อนเราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามีภาวะภายในหรือเปล่า
อืม สังวรเลยนะ
เออซึ่งภาวะภายในเนี่ยคือสาเหตุแฝงซึ่งไม่ได้ถูกแก้ไข
ครับ
สาเหตุนี้ถ้าไม่ถูกแก้ไขต่อให้เราอดอาหารแทบตายออกกำลังแทบตายน้ำหนักก็ไม่ลง
อ่า
นะซึ่งคนนี้เราเลือกแล้ว
เออ
ว่าถามแล้วอาหารก็ไม่ได้กินเยอะอะไรเท่าไหร่นะแต่อ้วนเอาอ้วนเอาซึ่งสาเหตุแฝงขอทวนนิดนึงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ทำไปเพราะว่าเราจะได้ไม่งงว่าเอ๊ะเรากำลังทำอะไรกับเขานะครับนะสาเหตุแฝงส่วนใหญ่เนี่ยนะอันที่หนึ่งที่เจอบ่อยเลยนะเพราะว่ามันเกิดจากไลฟ์สไตล์คือภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงคือฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยมันบกพร่องนะมันไม่ได้สร้างน้อยลงหรอกมันสร้างแล้วมันเอาไปใช้ไม่ได้
เออ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อืม ครับ อืม ครับ ครับ เออ
มันทำให้การทำงานน้อยลงพอทำงานน้อยลงเขาก็จะมีอาการน้ำหนักขึ้นง่ายเพราะกินเข้าไปไม่เผาผลาญนะมีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะ
อ่า เออ
แล้วก็อยู่ในที่หนาวหนาวก็เผาผลาญไม่ได้ก็จะขี้หนาวนะแล้วก็ตื่นสายง่วงนอนบ่อยชอบหลับเนี่ยบางทีนั่งคุยกันเนี่ยชอบหลับ
อืม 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 ตาปูนโปนนะ
เออตาโปนบวมตาบวมมือบวมตอนเช้านิ้วครับแหวนใส่แล้วครับ
อืม เออแหวนใส่ไม่ได้
พอสายสายหลวม
ใส่ได้
เอออย่างเงี้ยปวดเมื่อยตามข้อตามตัวเหมือนคนแก่
อืม
นะอย่างเงี้ยนะครับท้องผูกเพราะลำไส้ก็ไม่บีบตัวก็จะทำให้ท้องผูกนะครับแล้วก็ขี้หลงขี้ลืมสมองไม่มีพลังงานก็ขี้หลงขี้ลืมนะบางคนเขาเครียดก่อนแล้วมาทำให้เกิดอาการนี้แต่ว่าอาการนี้ไม่ได้ทำให้เครียดมากขึ้นนะครับนะสมองมึนงงจำอะไรไม่ค่อยได้นะแล้วก็บางคนก็ซึมเศร้าหดหู่ท้อแท้
อืม เครียดไหม อืม อืม อ๋อ ไม่ใช่เหงาเพราะรักนะแต่ซึมเศร้า
เออ นะบางคนก็รู้สึกว่าตื่นเต้นวิตกตระหนกตกใจง่ายขึ้นนะบางคนก็จะมีผิวแห้ง
เออ อืม
นะครับนะแล้วก็บางคนก็จะมีเล็บเปราะฉีกขาดได้
อืมอืม
นะผู้หญิงบางคนที่ยังมีประจำเดือนอยู่ก็อาจจะทำให้ประจำเดือนผิดปกติได้นะครับนะ
เออปวดท้องเกี่ยวไหม
ใช่ปวดท้องไม่ค่อยเกี่ยว
อืม อืม
นะไม่ค่อยเกี่ยวนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับถ้ามีภาวะอย่างนี้ก็อาจจะมีภาวะแฝงของไทรอยด์ซึ่งอันนี้ต้องตรวจเพิ่มนะครับภาวะต่อมาก็คืออ่ะส่วนใหญ่อันนี้ก็ไอ้ไทรอยด์ต่ำแฝงเนี่ยหมอเจอประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ของคนที่อ้วน
ครับ
นะต้องต้องต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งที่เจอรองลงไปก็คือแพ้อาหารแฝงก็คือเจ้าตัวเนี่ยแพ้อาหารที่ตัวเองกิน
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบการแพ้อันนี้ไม่ได้แพ้จริงคือไม่ได้ขึ้นเป็นผื่นเหมือนลมพิษแต่เป็นการแพ้แฝงก็คือกินเข้าไปไม่มีผื่นแล้วก็ลบกันอยู่ในลำไส้การลบกันทำให้ลำไส้เกิดการอักเสบเกิดการบวม
ครับ อืม อืม บวม
การอักเสบการบวมนั้นกระตุ้นให้เกิดการสะสมไขมัน แล้วก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนพวกนี้จะอ้วนแบบอวบๆอ่ะ
อืม อืม
อ้วนแบบฉุๆอ้วนเหมือนคนท้องอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
เออเหมือนคนท้องแล้วก็พวกนี้เนี่ยมักจะมีปัญหาลำไส้รั่วก็อาจจะมีผื่น
ไว้
นะมีผื่นสิวคือถ้าเกิดใครที่สงสัยภาวะนี้เนี่ยอาจจะมีผื่นผิวหนังผิดปกติ
โอ้แต่น่ากลัว อืม อืม
สิวตามรอบปากรอบคางแก่แล้วก็ยังเป็นสิวอยู่หรือเป็นผื่นไร้สาระผื่นแพ้อะไรก็ไม่รู้หาสาเหตุไม่เจอหรือบางคนเป็นผิวหนังสะเก็ดคล้ายรังแคตามร่องมุมปาก
อืม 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 เป็นขุยๆนะ
ข้างเป็นขุยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีอย่างเงี้ยนะหรือว่าบางคนมีภาวะแพ้ภูมิตัวเองมีโรคข้ออักเสบมีผื่นผิวหนังอักเสบเด็กบางคนสมาธิสั้น
เออ ครับ ครับ อืม
พวกนี้ลักษณะคือเวลากินมื้อใหญ่ๆจะบวมท้องใหญ่มากเลยใหญ่กว่าอาหารที่กินเข้าไป
อืม อืม อืม
ก็คือมันมีลมมีแก๊สนะพอตอนเช้าท้องบวมๆยุบยุบบวมๆยุบยุบเนี่ยไม่ใช่ไขมันอย่างเดียวละ
อ๋อเออใช่ใช่ ไม่ใช่โดนของนะ
เพราะเออไม่ใช่เพราะไขมันเนี่ยนะมันจะมันจะไม่ยุบมันมันมันค่อยๆเกิดเกิดแล้วไม่ยุบยุบยากนะแต่ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยเกิดเร็วกินปุ๊บบวมปั๊บเป่งเลยบางคนเนี่ยหน้าบวมมือบวมคือรู้สึกกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้บวมแบบเห็นชัดนะ
เออ เออเออ เออ อืม
มันบวมแบบผิวจะปีอะเรารู้สึกว่าโหกินมื้อใหญ่ๆแล้วรู้สึกผิวมันจะปีท้องอืดมีลมมีแก๊ส
อืม อืม
บางคนมีเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าลมตีขึ้น
อืม
หรือกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยก็อาจจะเกี่ยวข้องได้ดังนั้นถ้าเกิดใครมีภาวะนี้อาจจะต้องตรวจภาวะแพ้อาหารแฝงร่วมไปด้วยนะครับนะซึ่งเราพบว่าถ้าเรางดอาหารที่เราแพ้
อืม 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 อืม
นะมันก็จะทำให้การน้ำหนักลงอย่างรวดเร็วด้วยนะเพราะว่าการอักเสบลดบวมพวกนี้เนี่ยน้ำมันหายไปอย่างรวดเร็วเลยในหนึ่งหรือสองอาทิตย์นะครับนะแล้วก็
อืมอืม อืมอืม อืม
อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าเกิดจากความเครียด
อืม
นะครับซึ่งเราพบว่า ณวันนี้เนี่ยไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบ
อืม
นะการนอนดึกการไม่ทานข้าวเช้าการทานมื้อดึกการกินกาแฟความเคร่งเครียดกับชีวิตที่เร่งรีบภาวะงานทำงานหนักหักโหม
อืม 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 อืม
หลายต่อหลายอย่างทำให้ร่างกายเครียดมากขึ้นพอเครียดมากขึ้นร่างกายก็สร้างฮอร์โมนตอบสนองต่อความเครียด
อืม อืม อืม
ไอ้ฮอร์โมนตัวนี้ช่วงแรกจะทำให้ผอม
อืม
แต่พอช่วงหลังมันจะเก็บไขมันไว้เก็บไว้อย่างเหนียวแน่นเลย
อืม อืม
เพื่อเป็นเสบียงกลางไว้สำหรับรบกับความเครียดในวันข้างหน้า
อื
ดังนั้นพวกนี้จะอ้วนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วลงยากเพราะว่าไลฟ์สไตล์เขาเครียดมากซึ่งอันนี้ก็ต้องมาปรับไลฟ์สไตล์กับความเครียดด้วยนะครับ
ม อืม อ่า เออ อืม อืม
อันต่อมา สารโลหะหนักเป็นพิษ
ครับ
เราพบว่ามลพิษมลภาวะที่มันอยู่รายล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ปรุงแต่ง
อืม
ผ่านการแปรรูปมากขึ้น
อืมอืม
อาหารกระป๋องหรือว่าสารเคมีที่ปนเปื้อนมาในเครื่องสำอางมาในอาหาร
อืม อืม อืม
มาในอาหารเสริมมาในเครื่องดื่มมาในภาชนะโอ้ whatever
อืม อืม อ่า เยอะแยะมากมาย
เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์มีหมด
เออเออ
นะ มันสะสมเข้าไปวันละนิดวันละหน่อยไม่ได้อยู่ในระดับที่เป็นพิษ
เออ อ่าฮะ
แต่ร่างกายขจัดออกไม่ทัน
อืม
มันก็ไปเก็บสะสมในเนื้อเยื่อไขมัน
อืม
ร่างกายก็พยายามสร้างเนื้อเยื่อไขมันมาห่อหุ้มมันไว้มาเก็บมันเอาไว้ดังนั้นพยายามขจัดยังไงยังไงไอ้ไขมันส่วนนี้ก็ไม่หายไป
อืม เออมันมีหลายเรื่องเนาะ
ดังนั้นอันเนี้ยเราก็จะต้องมาดูด้วยว่ามันมีปัจจัยนี้หรือเปล่านะถ้าไม่แก้ไขปัจจัยนี้คือไม่ขจัดสารพิษออกไขมันก็ออกยากเหมือนกันนะครับนะอันต่อมานะครับอันพวกนี้ก็จะเกิดจากเรื่องของเอ่อเรื่องของเอ่อฮอร์โมนแปรปรวนตัวอื่นละ
ครับ เออ ครับ
ได้แก่อินซูลินนะซึ่งพวกนี้เนี่ยมักจะมีพฤติกรรม
อืม อืม
ที่เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน
ครับ
ก็คือการกินแป้งกินน้ำตาลเยอะๆกินอาหารมื้อใหญ่ๆเออกินน้ำอัดลม
ขนมหวานเกี่ยวไหมพี่ กินเค้กเบเกอรี่
นะกินเค้กกินโอ้เบเกอรี่กินอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้คนยิ่งกินเยอะนะ
ใช่แล้วก็ไม่ค่อยออกกำลังกายนะกิน
เออ
snack กินมันฝรั่งกิน
โอ้ไอแบบถุงถุงห่อห่อนะ
เออนะเต็มไปด้วยแป้งทั้งนั้นเลยแล้วกินบ่อยกินมื้อดึกไม่กินข้าวเช้าภาวะเหล่านี้เนี่ยจะไปกระตุ้นให้เกิดภาวะการดื้ออินซูลินซึ่งภาวะการดื้ออินซูลินก็จะทำให้เกิดการเก็บไขมัน
โอ้ โอ้ อืม
นะครับแล้วสิ่งที่ตามมาแย่ยิ่งกว่านั้นคือภาวะนี้เนี่ยแย่ที่สุดเนื่องจากว่ามีแนวโน้มในการกระตุ้นการเกิดเบาหวานมีแนวโน้มในการกระตุ้นทำให้ความดันโลหิตสูง
อืม อืม อืม
มีแนวโน้มในการทำให้คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์แปรปรวนแล้วก็ทำให้ไขมันมาพอกตรงกลางของลำตัวกลายเป็นเรียกว่าอ้วนลงพุง
อืม เป็นแอปเปิลเลย โอ้
ภาวะนี้เนี่ยแย่ที่สุดเพราะว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด
อืม
นะซึ่งอันตรายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพวกนี้เนี่ยเกิดจากไลฟ์สไตล์ถ้าไลฟ์สไตล์ไม่ดีก็จะเกิดดื้ออินซูลินก็จะทำให้อ้วนลงยากพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับนะอันต่อมานะครับก็คือฮอร์โมนอันนี้ฮอร์โมนไม่
อืม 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 อืมอืม อืม
balance แล้วพวกนี้มันจะเจอในฝรั่งคนเอเชียไม่ค่อยเจอเยอะ
ครับ
พวกนี้จะมีสัดส่วนประหลาดประหลาดก็คือตัวข้างบนเล็กสะโพกใหญ่ผายเป็นปื้มปืดเลยนะครับนะหรือว่าอ้วนตรงกลางอ้วนตรงหนอกอ้วนตรงอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเกิดจากเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่
อืม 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 ปีกมารอะไรเงี้ยอืม
ไม่สมดุลนะครับนะคือถ้ามีลักษณะแบบนี้ก็ต้องไปแก้ปรับให้ฮอร์โมนมันเกิดการ balance
อืม คือพี่หมอกำลังบอกว่าให้ดูจากต้นเหตุแล้วดีกว่านะว่าต้นเหตุคืออะไรรวมถึงเอ่อเจาะเลือดเช็คต่างๆรวมถึงว่าเรื่องการกินการบริโภคก็เป็นสัดส่วนที่แบบว่าเราต้องวิเคราะห์มากขึ้น
ใช่ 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 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งดูทีนี้บางคนนึกภาพไม่ออกไงเอ๊ะดูอะไรยังไงเราก็เลยจัดเรียลิตี้ขึ้นมา
เออ อืม ใช่
เรียลิตี้ขึ้นมาก็คือว่ามีเอ่อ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 พี่คนหนึ่ง
เออ
ที่เราเห็นมานานละ
เออ
แล้วเรามองแล้วว่าโอ้โหไม่เคยเห็นเขาผอมเลย
เออคือเรามาดูว่าโปรแกรมนะ
ทีนี้เราจะจับเขามา
อืมมาจัดให้เขาเลย
มาวางโปรแกรมเออมาวาง
ว่า เริ่มต้นพร้อมๆกันรวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมาเริ่มต้นพร้อมๆกันกับพี่เขา
เออ
แวะมาหาเรานะครับแล้วก็มาทำหลักอ่ามาทำเป็นโปรเจกต์อย่างเงี้ย
เออ
ดูแลแล้วก็เป็นไปได้เรื่อยๆตามขั้นตอนแล้วถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้โชคดีอ่าไม่ใช่คุณเป็นหนึ่งในคนหนึ่งที่ดีขึ้น
อืม ใช่ เออ
คุณอาจจะมาร่วมรายการกับเราก็ได้มาร่วมพูดคุยกันว่าทำจริงเห็นผลจริง
ใช่ ใช่ เออ
นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะโชว์รูปไปแต่อันก็เป็นคนไข้ที่เอ่อแก้ไขดูแลลดการอักเสบจริงๆแล้วทำให้เขาเปลี่ยนแล้วทำให้เขา
ใช่ เออ
self ทำให้เขามั่นใจขึ้นเพราะว่ากลไกหนึ่งที่มันเกิดอย่างนี้เกิดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มั่นใจในตัวเองทันที
ใช่ เออใช่
ไม่ว่าจะแต่งตัวเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้ามันยาก
อืมอืม
อย่างเสื้อผ้าแฟชั่นที่ออกมาตอนนี้มันก็หลากหลายเยอะแล้วคุณไปมองสิครับเดี๋ยวนี้
อืม
คือคนนิยมที่จะมีสรีระมีหุ่นดีนะครับแล้วก็มันมีความมั่นใจไงแต่ตอนนี้มัน
ใช่ อ่า
drop หายไปคุณมาเสริมความมั่นใจกับตัวคุณเองดีกว่านะครับจากตัวคุณ
เออ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรียลิตี้ของพี่คนนี้เนี่ยนะครับนะเราก็จะเริ่มตั้งแต่เข้ามาเจอเนี่ย
อืม ครับ
หมอก็จะค้นหาสาเหตุทั้งหมดเมื่อกี้
ครับ
นะแล้วก็ดูก่อนว่ามันอ้วนจากอะไรมันมีภาวะแฝงไหม
อืม อืม
แล้วถ้าสงสัยประเด็นไหนเราจะตรวจประเด็นนั้นนะครับแล้วก็จะให้คำแนะนำเบื้องต้น
อืม อืม
นะครับหลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวครั้งหน้า
อืม
เราจะมาฟังผลเลือดนะแล้วก็การปฏิบัติตัวไปพร้อมกัน
อืม อืม
แล้วก็มาดูซิว่าหนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปสามเดือนผ่านไปเขาทำได้แค่ไหน
อืม
แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วอะไรที่ยังไม่ไม่ไม่ได้ผล
อืม อืม
เราจะหาอะไรยังไงต่อนะ
อืมแล้วเราจะอาจจะจัดเป็นโปรแกรมสลายไขมันตามตัวร่วมด้วย
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้
เออ
ว่าผลลัพธ์ของเขาจะออกหัวออกก้อยแบบ
ตื่นเต้น
แบบไหน
เพราะว่า
คือไม่รู้ด้วยนะว่าจะ success หรือเปล่าพูดตรงๆนะ
รู้ เรามั่นใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแหมแอบเกริ่นนิดนึงได้ไหม
เออ เออ
เราคุยกับผู้แทนบริษัทนำเข้าไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยถ้าเกิดว่าเออมีปัญหาตัวอื่นด้วยเขาจะ
อืม ใช่
support ในเรื่องราวของตัวอื่นอีก
ซึ่งเดี๋ยวถ้าเราเจอปัญหาอะไรใน หกเจ็ด ข้อที่เราบอกเมื่อกี้เราจะได้รู้กันไปด้วยว่าเราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง
โอ้ เออ ใช่แล้วครับผมงั้นช่วงนี้เราไปเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาร่วมพูดคุยกันต่อครับว่าเรียลิตี้นี้เนี่ยจะ
เออ
support เขาแล้วก็แก้ไขปัญหาของเขาได้แบบไหนครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับช่วงนี้เราเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ